ี่สกุนตอนนี้นันนาวแล้วว่าน้องทางนั้นนันนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้เบ่ายังน้องมีผู้เบ่ายังที่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ่างว่างบ้านพี่สกคนตอนนี้นันนาวแล้วว่านน้องทางนั้นนันนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้เบ่ายังน้องมีผู้เบ่ายังที่แค่อยากอยู่า หนวกายไม่เท่าไรแต่เงาหวใจคิดถึงเธอเธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอฝันละเมือทุกคำเช้าว่าเรานั้นได้เจออยากให้เธอนั้นขึ้นมาแม่ยามค่าคืนจะหลับนอนไม่อยากกอนมอนอยากกอดเธอเคยมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไปอยู่ไหนยังคิดถึง